ลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหุบเขาที่มีภูเขาล้อมรอบ เมื่อฝนตก น้ำตามลำห้วยจะไหลลงสู่แม่น้ำปิงอย่างรวดเร็ว ประกอบกับสภาพดินทั่วไปเป็นดินปนทราย ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ ราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง และชาวไทยพื้นราบนับหมื่นคน จึงประสบปัญหาแล้งซ้ำซาก ขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะน้ำเพื่อการเกษตร ในพุทธศักราช 2537 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่บ้านกองวะ ตำบลโปงทุ่ง อำเภอดอยเต่า มีพระราชดำริให้หาแนวทางช่วยเหลือเรื่องน้ำและพระราชทานความช่วยเหลือให้มีอาชีพเสริม
นางเลื่อนคำฟั่นอายุ 25 ปี เป็นกะเหรี่ยง ให้เป็นสมาชิกทอผ้ากะเหรี่ยง ในผ้าที่เขาใส่เสื้อที่ใส่ก็สวยนะจ๊ะ
เรื่องราวที่เป็นจุดกำเนิดของชีวิตที่ดีขึ้น อย่างประทับอยู่ในความทรงจำของนางเลื่อนคำฟั่น ปัจจุบันอายุ 45 ปี
แต่ก่อนเราจะบ่มีรายได้ช่วงหน้าแล้งน่ะพอดีว่ามันมีงานนี้เข้ามาพระองค์ท่านเขาไฟมากับ เรากับปากันเอามาต่อเนาะว่าจะทำไปเรื่อยๆจะทำไปจนที่ว่าสุดความสามารถที่ว่าจะทำได้ละ
การเสด็จพระราชดำเนินมาดอยเต่าจึงเป็นประดุจสายน้ำเย็น ช่วยบรรเทาความทุกข์ร้อน และในพุทธศักราช 2549 ได้เสด็จพระราชดำเนินมาตำบลโปงทุ่งอีกครั้ง ในพื้นที่แม่บวนเหนือ แม่บวนใต้ อันเป็นที่มาของโครงการพัฒนาพื้นที่อำเภอดอยเต่า อันเนื่องมาจากพระราชดำริ การดำเนินงานประกอบด้วย การปรับปรุงและจัดหาแหล่งน้ำ โดยก่อสร้างระบบผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่หาด ซึ่งสร้างไว้เดิม มาเติมให้อ่างเก็บน้ำแม่ตู่ และสร้างระบบจ่ายน้ำให้ราษฎร การฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรม อบรมราษฎรให้เกิดจิตสำนึกรักป่า ช่วยกันปลูก ดูแล และเป็นอาสาสมัครพิทักษ์ป่า พระราชทานความช่วยเหลือให้มีอาชีพเสริม ด้านการทอผ้าฝ้าย ผ้าไหม ตามวัฒนธรรมประจำถิ่น จนถึงวันนี้การพระราชทานความช่วยเหลือได้ก่อเกิดชีวิตที่ดีขึ้นให้ราษฎรอำเภอดอยเต่ามากมาย เช่นเดียวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของนางอรนุช ครองชัย ชาวบ้านบ้านเกาะหลวง ตำบลโป่งทุ่ง อำเภอดอยเต่า
ไปฮับเสด็จปี 49 แล้วก็เอาย่ามสะพายไปโตย บ่ใค่งามต้าใดเจ้า แต่ว่าถวายด้วยใจจริงเจ้า เจ้าได้งานนี่นะเนาะ เจ้าก็เหมือนมีพระองค์ท่านไว้ข้างๆ เนาะ ไว้เป็นกำลังจิตกำลังใจเจ้าเนาะ พระราชินีเปิ้นหื้อโอกาสเจ้า ก็อยู่กับบ้านเนาะ ก็ได้มีงานทำจนถึงตึงวันนี้เจ้า
ผ้าทอฝีมืออรนุชจึงเป็นงานศิลป์ที่บอกเล่าถึงความรู้สึกของผู้ทอได้เป็นอย่างดี จากการทอย่ามแบบง่ายๆ ได้พัฒนามาเป็นผ้าจกที่สวยงาม บ่งบอกถึงขวัญและกำลังใจของผู้ทอ และเป็นภาพสะท้อนถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่เป็นประดุจสายน้ำชุ่มเย็น พลิกฟื้นผืนดิน ผืนป่า และสร้างชีวิตราษฎรให้ดีขึ้น